ทุกคนครับก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่กดติดตามแล้วนะครับแล้วคลิปมันไม่แจ้งเตือนให้ยกเลิกกดติดตามและกดติดตามใหม่นะครับเท่านี้ทุกคนก็จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราแล้วเอาล่ะท่านผู้ชมเรากินเวลามาเยอะละงั้นเราไปรับชมคลิปกันเลยเย้ สวัสดีครับลูกพี่
ไม่ครับลูกน้อง
อ่าผมมี challenge ให้พี่เล่นเว้ย
ว่ามา
ถ้าเกิดเกมนี้ใครแพ้เปิดโอเควะ
ฮะเอาจริงจังดิ
<laughs> ถ้าเกิดเกมนี้ใครแพ้เปิดโอเควะ
ไม่เอาได้เปล่า
ต้องเอาครับ
อะไรอ่ะเพิ่งหัดเล่นในคอมเองอ่ะ
ก็ก็แล้วไงอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวอ่อนให้ด้วยเอาเปล่า
โอเคดิว
โอเค
กดแล้วนะ
โอเคกดเลย
รีเสิร์ชนะ
ก็มาดิครับไม่ได้หวั่น ยิงหัวนะบอกก่อน
อัดตัวได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับ
โอ้ผมยังเล่นไม่คล่องเลย
แล้วไงไม่สน ก็แบบเป็นโอกาสดีเลยแหละของการันเนี่ย ก็มาดี
ไม่แล้วไปเอาไอวอลมาจากไหนอ่ะ
ก็ซื้อไง
อ่ะอ่ะอ่ะหลอน
โอ้ยเอ้ย โอ้ยยิงไม่โดน โอ้ยยิงไม่โดน
เอ้ยจะตายอีฟก่อนขออีฟอีฟอีฟ อีฟแป๊บนึง
อะไรครับเนี่ยไม่ไหวเลย
ยังตั้งไอวอลไม่ชินเลย
ก็ฝึกสิ
มาฝึกให้หน่อยดิ
ก็มาที่ห้องเราดิ
เฮ้ยได้เหรอ
ใช่
<laughs> เวียนหัว
เฮ้ย
ขอยาหน่อยจะตายแล้ว
ไม่มีหมดแล้ว เอาเนี่ย
เออ
ทำไมต้องเหลี่ยมด้วย
เอ้ยเอ้ยเมาค้างเอ้าเอ้า
อ่าแล้วแต่มันไม่ค้างหรอกถ้าจริงๆอ่ะเหลี่ยมซ้ำศพ
มันค้าง จุ๊บอ่ะ
จุบอะไรครับ โรคจิตปะเนี่ย
จุ๊บ จุ๊บไอ้คน ที่มันจะขอดูหำไม่โรคจิตเลยคนขอดูหำอ่ะ
ไม่ได้ขอ บ้าเปล่าใครขอก็บอกว่าใครแพ้ก็เปิดแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ย
ส่งมาทางแชทส่วนตัวนะเว้ย
ไม่ค้าไม่ส่ง
ก็มาได้ครับ โอ้ยยิงไม่โดนเลย
ต่อให้ไม่ใช้ไอ้วอลเนี่ย
ก็ไม่ใช่เหมือนกันอ่ะ เย้ตัวยะอย่างตึงเฮ้ย ก็บอกให้ยิงหัว
เฮ้ยนี่ไงยิงหัว
ตึง ยอมครับยอมเก่งเกิน
อืมธรรมดาครับเปิดอะไรอ่ะ
ผมต้องเปิดแล้วปะ หืม
เปิดอะไร
เปิดคลิป
ฮะ
โอ้
เปิดดิรอดู
<laughs> ไม่ดูหรอกหมก
อาฮายังหลอนอยู่เลยอ่ะ
ไม่รอดหรอกครับจะยาวจะตึงน่ะ
ร้องตึงนะ
หรือว่าไม่จริง
ไม่จริง
ไม่เหลือ
เอ้า
เฮ้ยดักโอ้ดีๆเล่นดักโคตรเหลี่ยมอ่ะ
เอ้าตายแล้วเหรอ
<laughs> เล่นดักอ่ะโคตรเหลี่ยมแค่นั้นแหละ
นี่ขนาดแบบหัดเล่นในคอมนะเนี่ย
เฮ้ย
ยังตึงได้ขนาดเนี้ย
มันไม่เกี่ยวหรอกว่าเล่นได้ไหนอ่ะ แต่มันเกี่ยวที่ว่าคนมันเหลี่ยม
ไม่ค้าง
กะ กะว่าจะแบบไม่เหลี่ยมแล้วนะ
เฮ้ยเมาส์หลอนอ่ะ
กะว่าจะเล่นดีๆแล้วนะ ไม่คนเหลี่ยมก่อนนะ
ไม่เคยเหลี่ยมบอกตัวเองเหอะ
คนเหลี่ยมอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหดูปืนดิ
โอ้ยอะไรอ่ะยิงหัวหลายรอบแต่ไม่ไม่ตายอ่ะ งงนะ
เกือบตายโอ้
ปล่อยครับปล่อยปล่อยให้เด็กมันเกิด
ทำร้ายกันได้ลงคอถามจริง
เฮ้ยเขายิงสองนัดอะหมอ เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเขาตึง
เอ้า
ยอม
ทำได้ไงอ่ะเอ้า
เก่งเกิน พี่ยอมมันก็เก่งเกิน
รู้ตัวครับ
ไม่เปิดได้ป่ะไม่เปิดได้ป่ะ
ฮะไม่ได้ครับต้องแบบ ทำตามสัญญาอย่าทำเป็นตัวเอ้ยอย่าทำตัวเป็นตู่
เฮ้ย
นะ
อย่าทำตัวเป็นยูยะ
อย่าทำตัวเป็นตู่ครับไม่เอา
อย่าทำตัวเป็นยูยะ อย่าทำตัวเป็นป้อม มันแข็ง
ป้อมปราการ
พี่ยะโหดเกินผมหวั่นนะเนี่ย เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยยอม
โห
ยอมว่ะตึง ตึงเกิน
ไม่ได้ตึง ไม่ได้ตึงอะไรเลย
ตึงเกินตึงเกินหวั่นนะเนี่ย
เล่นอย่างนี้ให้สิบการันเลยเอาจริง
เฮ้ย ยอมแล้วครับ เก่งเกินหวั่นนะเนี่ย
ธรรมดาครับก็รู้ตัว รู้ตัวดี
ครับ เฮ้ยสองเกมผมก็แพ้แล้วอ่ะ
อ่ะอ่ะหลอนเอาเอาเอา โอ้ยเข้าหัวไม่ตาย ขี้โกงมันเข้าหัวไม่ตาย
เอา โกงอะไร ไม่ครับ
มันเข้าหัวไม่ตายจริงจังมันเข้าหัวไม่ตาย
เออยิงก็หัวอยู่ยะขนาดอยู่ยะยังไม่ตายเลย
เมื่อกี้มันเข้าหัวจริงๆอ่ะเกมไม่มีคุณภาพ
เฮ้ย ทำไมยูยะต้องวัวลืมตีนด้วยอ่ะ
อะวาเดือนตีน
ใช่ ว้าลืมตีน
วัวหรือเปล่า พูดมากก็ตายไปซะ
เฮ้ย
นี่เข้าหัวไม่ตายอีกอะ
เฮ้ย เฮ้ยเข้าตัวนะไม่เอ้ย
อ่า
โหดเกิ น พี่ยูยะก็โหดเกินไปผมหวั่นนะเนี่ยเกมเดียวผมก็แพ้แล้ว
ก็มาดี
เกมเดียวผมก็แพ้แล้วอะ ผมกลัวนะเนี่ย
อ่ะยืนเฉยๆเลย
เอ้ย เอ้ยผมแพ้อุ้ยผมแพ้
เอ้า ขี้โกงอ่ะอ่อนให้รู้แต่ก็ยังดี
อะไร ไม่ได้อ่อนครับไม่ได้อ่อนจริง
ได้
เป็น
ได้ดูหับคนฟรี
อะไรนะ ไม่เคยพูดอะไรไปนะอ่ะจริงๆอ่ะ
ได้ดู อะไรนะ
ไม่ได้พูดเลยนะ ไม่มีนะใครพูดอะไรอ่ะ
เหลี่ยมแซด
อ่าดูคนแถวนี้เหลี่ยมก่อนครับ
อย่า โกงไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ครับดูคนแถวนี้เหลี่ยมก่อน
ดู จะดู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 
ถ้าจะมาดูก็มาดูที่ห้องเราดิเดี๋ยวฝอเล่นด้วย
ไปอืมคุ้มโอเค